อัปเดตการทำงานครบหนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน เจ็ด วันเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับช่วงต้นอาทิตย์นะคะ ก็เป็นการปรับตัวว่าเออเราจะได้ทำอะไรสรุปแล้วคือเราเราเหมือนเป็นการลองงานเหมือนเป็นการลองงานอะว่าจริงๆแล้วเราต้องทำอะไรอะไรเงี้ย คือแต่ละบริษัทอะคือเข้าไปแล้วอะการสมัครงานใหม่นะคะ แต่ละบริษัทมันก็จะแตกต่างกัน เช่นเข้าไปแล้ว Kick off เลยว่าโอเคมีหัวหน้ามาแจ้งงานว่าเนี่ยสิ่งที่คาดหวังคืออะไรนู่นนี่นั่นเราอยากให้คุณทำอะไร แล้วก็มีการแจกจ่ายงาน พูดถึงที่มาที่ไปของงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแล้วแต่บริษัทเนาะหรือบางบริษัทเข้ามาแล้วก็หัววุ่นเลยแบบว่าอยากจะทำอะไร อยากจะ อยากจะทำอะไรมีโปรเจกต์อะไรก็เอาไปเสนอเลย อันนี้ก็จะทำให้พนักงานมีความ งงๆในการเข้ามานะคะ ก็สำหรับสัปดาห์แรกช่วงช่วง ช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ช่วงต้นสัปดาห์ก็จะเป็น feel feel นั้นก็คือรอรับงานช่วงวันที่สองวันที่สามก็เริ่มได้รับงานมากยิ่งขึ้นนะคะอ๋อลืมบอกไปช่วงวันแรกนะคะ เข้ามาก็คือมีการได้ทำงานเลย คือในขณะที่พนักงานคนอื่นเขาก็มีการแบบว่าปฐมนิเทศเนาะแนะนำบริษัทบริษัทอะไรอย่างเงี้ยว่าแผนกไหนเป็นแผนกไหนอยู่ที่ไหนแต่ ของเราเนี่ยเข้ามานะคะเอ่อพอดีว่าเห็นแผนกตัวเองพอดีนะคะ พี่เขาก็เลยชวนให้เออไปออกหน่วยดีกว่า ก็คือเหมือนมีการทำงานก็คือเริ่มการทำงานเลยอันนั้นก็เป็นข้อดีที่เอ่อ เราได้ปรับตัวเข้าหางานเลย ก็เป็นข้อดีนะคะสำหรับใครที่ชอบความสนุกท้าทายเนาะก็จะมองว่าเป็นข้อดีนะคะ แล้วก็ ช่วงกลางๆสัปดาห์งานก็จะเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็มีโปรเจกต์ให้ทำให้คิดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ท้าทายก็คือจะต้องทำให้เร็ว แล้วก็ พร้อมที่จะปรับตัว แล้วก็พร้อมที่จะหาอะไรมา เขาเรียกว่าช่วยให้ตัวเองทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งอาทิตย์สำหรับ วีคแรกของการทำงานค่ะทุกคน